ไป มื้อนี้พาเลาะ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้หนุ่มนาโนนนะครับก็ได้มีโอกาสได้พาเลาะ มาชมนาบัวนะครับมาชมนาบัวทั้ง ตำบลโนนสะอาดของเฮานะครับ ทางบ้านสามแยกพิทักษ์ นะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ มาเลาะมาชมนะครับทั้งนาบัว นะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เพิ่นเพชรเพิ่นทำอยู่นี่นะครับหลายปีมาแล้วนะครับค้าขาย พี่น้องที่ ต้องการอยากจะกินบัว นะครับหมักบัวก็มารับ ซื้อนะครับตรงนี้อยู่หน้าบัวเฮานะครับสถานที่เพิ่น นะ เดี๋ยวจะพาเลาะนะครับตามผมมาเลยนะครับสถานที่เดี๋ยวให้กล้องแพนดูนะครับแพนเบิง ว่าเป็นไปได้นะครับหมากบัว ที่เพิ่นเก็บไปแล้วนะครับเก็บไปขายชุดหนึ่งแล้ว เก็บขายทุกวันทุกวันเลย บัวเพิ่นกำลัง ตกน้ำนะครับ สอบถามท่านเจ้าของเพิ่นนะครับเจ้าของเพิ่นก็บอกว่าปีนี้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับปีนี้บ่ดีปานใดแล้วว่า เนาะ การรักษา คุณภาพการรักษาบัวนี่ยากปีนี้แล้วว่าบ่คือซุปี ทุกปีนี่เช้าหนึ่งนี่เพิ่นจะเก็บขายได้ประมาณ 4,000 5,000 นี่คืออาชีพนาบัว บัวตรงนี้กำลัง ตรงไม้นะครับตายไปน้ำแน่แหละแล้วว่า มาเลาะชมบรรยากาศ ในทงไฮทงหน้านะครับ คือมะพร้าวน้ำหอม บริเวณนั้นจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม ผู้ใดอยากกินมะพร้าวน้ำหอมนะครับเข้ามาทั้งที่ก็สามารถที่จะ ติดต่อท่านเจ้าของเพิ่นได้นะครับ นี่คือสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาทั้งที่มาทางนี้ เราว่ามันมีหมากอยู่ได้หรอเราว่า นั่นแหละครับนี่คือนาบัวนะครับพี่น้องทางบ้านสามแยกพิทักษ์นะครับพามาเลาะมาชมมานี่ โดยบริเวณรอบๆนะครับบริเวณรอบๆของเฮานะก็จะเป็นทาง มะพร้าวน้ำหอมนะครับที่เพิ่นปลูกไว้ตามคู ตามร่องนะครับเพิ่นก็ยกคูขึ้นมานะครับต้องการอยากจะได้มะพร้าวน้ำหอม ก็มีนะครับมาทางบ้านสามแยกพิทักษ์นะครับ พาเดินชมนะครับ บริเวณรอบๆสลับทางนาบัวนะครับนี่สวยงาม
กำลังเป็นดอก ดอกกำลังจะออกหมาก บัวตัวนี้บัวของ เขาเรียกบัวหลวงบัวกินหมาก
ดอกบัวนะครับออกจากดอกบัวนั้นก็จะเป็นเริ่มเป็นฝักนะครับจะออกมา นี่เป็นฝักจังซี่นะครับ น่ากินน่ารับประทาน สำหรับทางฝักบัวนะครับ ดอกตูมเพิ่นก็จะเป็นจังซี่นะครับดอกตูมก็จะเป็นอย่างนี้ เอาไว้เก็บบูชาพระ มีประโยชน์มากมายนะครับ สำหรับ ทั้งใบ นี่ ก็ไปไว้ห่อ ข้าวเมาแน่นะครับห่อหลายอย่างหลายแนวสำหรับทั้งสมัยพระพุทธกาลนั้นก็ เอาใบ
นี่
ไปไว้ทารองเส้นผม นะตอนที่จะบวชนาคนะครับ นะทั้งดอก นี้ก็จะไว้บูชานะครับ นะเก็บดอกบูชา เก็บดอกไว้นะครับมีประโยชน์
นาบัวของเฮานะครับเพิ่นก็ บริหารจัดการ ได้ดีนะครับบริหารจัดการได้ดีมากเลย นาบัวสวยงามมากนะครับทางโนนสะอาด ตำบลโนนสะอาดครับบ้านสามแยกพิทักษ์ ตำบลโนนสะอาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับพามาเลาะมาชมนะครับเมื่อนี้ ทางนาบัว เอ้ยมาครับ ปีนี้ยังบ่ดกเท่าปีกายนี่แล้ววะเจ้าของเรา บริเวณนี้นะครับติดกับถนนดำ ผู้ใดแวะไปผ่านมานะครับ มาแวะมาชมมาชิม สลับบัวของเรานะครับหวานกรอบอร่อย กินแล้วรสชาติดีนะครับ อีก3วันแล้วว่าเราสิเก็บนะครับอีก3มื้อ ก็เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวแพนให้เบิ่ง ว่ามีนาบัว แถวๆอำเภอบ้านม่วงเฮานะครับ พี่น้องทั้งบ้านนาบัวพี่น้องทั้ง ศรีวิไลพี่น้องทั้งอากาศเพิ่นก็มารับทั้งพี่ นะครับไปขายกัน พ่อค้าแม่ค้าเพิ่น ไปค้าไปขายนะครับ ถือว่า มีกำไรสวยงาม เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่าหมากบัวเฮาสวยงามส่ำใด ซึ่งเจ้าของนาเพิ่นอายออกกล้องแล้ววะ เราบ่ออกกล้อง
หมากบัวเฮา
แน่สวยงามนะครับ น่ากินน่าทาน น่ากินน่าทานเลย ยังไม่พร้อมเก็บนะครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อมเก็บแล้ววะ3วันเก็บ สิได้กินแซ่บๆนะครับผู้ค้าว่าสิได้กินบัวมื้อนี้ เราเก็บไปแล้วแล้วว่าเราเลยบ่ได้เก็บ สวยงามนะครับการจัดการ เราต้องใส่ปุ๋ยหลายนะครับใส่ฮอร์โมนหลายการเฮ็ดนาบัวเราว่าสอบถาม เจ้าของเพิ่น ใช้ปุ๋ยลงทุนเยอะ พอสมควร แต่ว่าก็คุ้มค่าแล้ววะ มันคุ้มมากๆเลย พามาเลาะมาชม
นะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับวันนี้ พามาเลาะมาชมดู สำหรับทั้งนาบัวนะครับนาบัวของเรา กับทั้งอำเภอบ้านม่วงนะครับ พี่น้องเข้ามาทั้งที่ครับบ้านสามแยกพิทักษ์ ต้องการอยากจะกินหมากบัวเด้ มาติดต่อกับเพิ่นได้นะครับ อำลาพระจากกันไปนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ นำคลิปดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาชมเฮาฟังสำหรับคลิปหน้านะครับ พบกันใหม่โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ บาย